โลกใบเล็กของนักพรตเต๋า พี่ชิง ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงได้อย่างไร สัตว์ในตำนานเทพสมุทรนางเงือก ซิงไห่จี สถานการณ์เป็นอย่างไร สัตว์ในตำนานกะเลียงหยุนไห่ตงหยุน ดูเหมือนว่าผู้ก่อปัญหาจากเทียนซูได้กระตุ้นความโกรธอย่างไร้ที่สิ้นสุดอีกครั้ง ถ้าไม่ใช่แสดงว่านายมือหัวได้พบกับศัตรูแล้ว และเราจำเป็นต้องเตรียมการ ผู้ดูแลโลกใบเล็ก เสวียนเซินเซิน เงียบ นายท่าน นายท่านกลับมาแล้ว นั่นคือการแจ้งเตือน วูเหลียงเป็นแกนกลางของโลกใบเล็ก และอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของนางจะส่งผลกระทบโดยตรง ซึ่งสิ่งที่ชิงชิวทำในตอนนี้อาจจะส่งผลต่อนาง ข้าได้ควบคุมโลกใบเล็กแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง ข้าก็คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติเสียอีก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเข้ามาในโลกใบเล็กของนายท่าน มันแตกต่างจากที่ข้าจินตนาการไว้มาก บ้านของนายท่านเป็นโลกมหาสมุทรขนาดใหญ่ นี่เป็นเพียงหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้น สัตว์เลี้ยงในตำนานนั้นต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ และสัตว์ที่มีลักษณะเข้ากันไม่ได้หรือเข้ากัน หรือไม่เข้ากัน จะได้รับการจัดการแยกต่างหากเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แท้จริงแล้วยังมีโลกใบเล็กอีกจำนวนมาก วูเหลียงจะเปิดพื้นที่ใหม่เมื่อจำเป็น ดังนั้นข้าจึงไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน และนางเป็นผู้ดูแลของพวกเขา พี่สาวกิเลนหมึกกับพี่สาวคนสวยคนใหม่ สัตว์ในตำนานกิเลนหมึก ผู้ดูแลโลกใบเล็ก สิ่งประดิษฐ์สวรรค์ ง้าวเมฆาสวรรค์ คารวะนายท่าน เหตุใดเจ้าถึงพาสตรีสองคนนั้นมาจากโลกหลักล่ะ เรื่องนี้วูเหลียงเป็นคนจัดการ นางรู้สึกว่าเมื่อสตรีสองคนนี้มาจากอนาคต พวกนางอาจจะมีวิธีพิเศษในการหลบหนี และถ้าพวกนางอยู่ในโลกหลัก พวกนางอาจจะถูกทุบตี ดังนั้นการจับตัวพวกนางมาไว้ในโลกใบเล็กของนายท่านชั่วคราว และรอให้ท่านกลับมาเป็นการดีที่สุด นายท่าน ท่านกลับมาแล้ว ข้าไม่ได้พบท่านนานแล้ว เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้พบเจ้า เจ้าตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วหรือ ไม่ ข้าเชื่อฟังท่านและพยายามลดน้ำหนักแล้ว ดีแล้ว ขึ้นมาเถอะ สถานที่พบกับสตรีสองคนนั้นถูกเลือกไว้บนหลังของเจ้า ทราบแล้ว ว้า ใหญ่มาก เทียนซูตื่นขึ้นแล้ว ข้าต้องไปดู เจ้าพาคนของกองพลกาลเวลา ไปที่หลังเสวียนเซินก่อน ทราบแล้วเจ้าค่ะ เสี่ยวฉี เจ้าเองก็รออยู่ที่นี่ด้วย รับทราบเจ้าค่ะ เผิงเผิงและเผ่าของนางถูกมนุษย์หมาป่าจับตัวไป ข้าต้องช่วยนาง เผิงเผิงคือผู้ใด สหายของข้า ถ้าเป็นคนที่เจ้ารู้จัก ข้าไม่อาจยื่นมือเข้าไปช่วยได้ ดังนั้นไปกันเถอะ อย่างไรก็ตามสาวน้อยตอนนี้เจ้าอยู่ขอบเขตใด เมื่อเช้าท่านอาจารย์เพิ่งสอนข้าให้รวบรวมพลังวิญญาณ ถ้าข้าจะไม่ผิดขอบเขตที่ข้าอยู่น่าจะเรียกว่าขอบเขตมนุษย์ ก็แค่ปลาตัวเล็กไม่กี่ตัวและขอบเขตมนุษย์ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ขอบเขตมนุษย์ ถ้าวิ่งสุดกำลังขนาดนี้คงใช้เวลาไม่ถึงชั่วยาม หยุดเลย อะ มันเจ็บนะ ท่านทำอะไรของท่าน เจ้ายังถามข้าอีกหรือ เจ้าอยู่เพียงขอบเขตมนุษย์และพวกมนุษย์หมาป่าพวกนั้นล้วนอยู่ขอบเขตทะเลวิญญาณ และหนึ่งในนั้นก็เพิ่งทะลวงไปยังขอบเขตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอยู่ห่างจากเจ้า สองขอบเขตพลัง แค่เจ้าวิ่งเข้าไป เจ้าก็ถูกมนุษย์หมาป่าตัวใดตัวหนึ่งจับกินแล้ว ขอบเขตทะเลวิญญาณ เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เจ้าอยู่ขอบเขตมนุษย์ซึ่งเป็นขอบเขตระดับต่ำสุดของขอบเขตการฝึกปรือ และหากเจ้าฝึกต่อไป เจ้าจะรวมไปยังขอบเขตทะเลวิญญาณ ขอบเขตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ และขอบเขตแดนสวรรค์ได้ สุดท้ายเจ้าก็สามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตสวรรค์มนุษย์ หลังจากผ่านพ้นภัยพิบัติทันสวรรค์ ข้ายังมีเวลาให้ข้าฝึกปรืออีกไหม เจ้ากำลังพูดถึงอะไร แน่นอนว่ามันสายเกินไปแล้ว ความต่างของพลังมากเกินไปแล้วข้าจะทำอย่างไรดี เผิงเผิงและเผ่าของนาง อะ หืม ท่านอาจารย์บอกว่าท่านจะไม่ลงมือในการเดินทางครั้งนี้ แต่ท่านอาจารย์ไม่ได้บอกว่าคนอื่นจะลงมือไม่ได้ อาจารย์แม่ท่านเป็นสัตว์ร้ายที่ทรงพลัง ท่านช่วยข้าบินเหนือมนุษย์หมาป่าเหล่านั้นด้วยปีกของท่านได้หรือไม่ ไม่ อาจารย์ของเจ้าบอกข้าว่าข้าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ อาจารย์แม่ หุบปาก เก็บน้ำตาของเจ้าเสีย หยุดร้องไห้ได้แล้ว ข้าจะไม่ช่วยเจ้า อะ ท่านอาจารย์แม่ ท่านจะช่วยข้า อย่าเพิ่งดีใจไป นี่เป็นการหาประสบการณ์ของเจ้า และข้าจะไม่ทำ แต่ข้าสามารถสอนวิธีแก้ปัญหาให้เจ้าได้ วิธีแก้ปัญหา การเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัว อัตราการชนะเป็นศูนย์ แต่โชคดีที่มนุษย์หมาป่าเหล่านั้น ไม่มีคนที่อยู่ขอบเขตสวรรค์และมนุษย์ ตราบใดที่พวกมันไม่ใช่ขอบเขตสวรรค์และมนุษย์ พลังวิญญาณและร่างกายยังไม่ผ่านทางสวรรค์ พวกมันยังมีร่างกายขอบเขตมนุษย์ นำไอเทมทั้งหมดที่เจ้ามีออกมา และแสดงอาคมที่เจ้ารู้ให้ข้าดู และข้าจะวางแผนการรบให้เจ้า อาจารย์แม่โปรดดู พวกนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ข้าใช้บ่อยที่สุด มันสะดวกมากที่จะใช้ตราบเท่าที่ข้าใช้หินวิญญาณเข้าไป นี่คือกระถางเพลิงวิญญาณที่ท่านแม่ให้ข้ามา แต่น่าเสียดายที่ดอกเมลี่ในนั้นใกล้หมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรข้ายังมี หยุดหยุดหยุดนี่เจ้าไปเอาสิ่งประดิษฐ์ลึกลับมากมายขนาดนี้มาจากไหน และในนี้ยังมีสิ่งประดิษฐ์ระดับปฐพีอยู่ด้วย อาจารย์ของเจ้าให้มาหรือ ไม่ใช่เจ้าค่ะ เป็นท่านน้า ท่านปู่ และท่านย่าที่ให้ข้าออกมาก่อนเดินทาง อาจารย์แม่มีสิ่งประดิษฐ์เครื่องดนตรีด้วย ยังไม่หมดข้ายังมีที่เก็บแหวนที่หางอีก เอาล่ะ เอาล่ะ เอาทุกอย่างเก็บกลับไป ข้ารู้วิธีที่จะต่อสู้กับการต่อสู้ครั้งนี้แล้ว